สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดในมุมมองของด้านแย่ๆบ้างนะครับที่ Bitcoin เนี่ยนะครับช่วงนี้เกิดขึ้นเยอะเนาะ อย่างแรกนะครับอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นสิ่งนี้ไหมครับคือตลอดทั้ง cycle นะครับที่ Bitcoin เคยมีมานะครับตลอด 12 ปีมานะครับ Bitcoin นะไม่เคยทะลุเส้นเหลืองนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต indicator ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวไหนก็ตามนะครับพวกเส้นแนวรับแนวต้านนะครับมันจะเป็นเส้นที่ใช้อ้างอิงเป็นหลักนะครับทุกอุปกรณ์นะครับจะหาเส้นแนวรับแนวต้านหมดนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตอนนี้นะครับที่น่ากลัวเนี่ยคือ Bitcoin นะครับเราปิดทะลุเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า Bitcoin นะครับมันเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของมันไปนะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า Bitcoin นะครับตลอด 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทะลุเส้นเหลืองนี้มาเลยนะครับแต่ปีนี้กลับมาทะลุนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับแนวรับ 12 ปีเนี่ยนะครับค่อนข้างแข็งกว่าแนวรับแค่ปีครึ่งแน่นอนนะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาดูนะครับเหตุผลที่ผมให้เพื่อนๆนะครับ ช้อนกันตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ เพราะว่า1นะครับตรงเนี้ย indicator ตัวอื่นๆนะครับมันบ่งบอกว่าเป็นจุดต่ำสุด นะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นในกรณีนี้จริงๆคือต้นเดือนหน้านะครับ Bitcoin นะครับปิดในราคานี้นะครับ มันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ Bitcoin นะครับปิดทะลุเส้นสีเหลือง นะครับ แล้วถ้าเกิดปิดอย่างเงี้ย ในระยะสั้นนะครับ Bitcoin จะ sideway อยู่แถวเนี้ยนะครับ เป็นระยะเวลาปีกว่าๆนะครับเพื่อที่จะเก็บแรงขึ้นไปชนเส้นสีเหลืองใหม่นะครับ ทีเนี้ยถ้ามันสามารถทะลุเส้นสีเหลืองใหม่ได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin ก็จะกลับมาอยู่ใน cycle เดิมนะครับแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับคือภายในก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ Bitcoin มีการดีดขึ้นมาแรงๆนะครับขึ้นมายืนเหนือ 35,000 ได้ นะครับ แล้วปิดทะลุเส้นเหลืองนี้ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าโอกาสเกิดแบบนั้นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ากว่าที่ Bitcoin จะขึ้นไปได้นะครับมันต้องมีการเก็บแรงก่อนเนาะซึ่งแน่นอนครับที่ผมมาอัดวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเป็นภาพรวมใหญ่นะครับ ว่า ผมเก็บ spot ตรงนี้ นะครับผมไม่ได้บอกให้เพื่อนๆมาเก็บตามนะครับ เพียงแต่ว่าผมเก็บเผื่อว่าอะไรครับเผื่อว่าในกรณีที่ Bitcoin นะครับมันมีแรงซื้อเข้ามาเยอะจริงๆแล้วมูลขึ้นมาชนตรงนี้ได้นะครับนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราจะไม่ตกรถกันซึ่งผมไม่ได้เก็บหมดพอร์ต 100% นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่เก็บ Bitcoin นะครับ เมื่อวานหรือว่าเมื่อลืนก็ตามนะครับที่ผมลงคลิปไปเนี่ยนะครับ มาตรงจุดเนี่ยเพื่อนๆก็กำไรแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะพิจารณาดูก็ได้ว่าหรือเราจะ ขายครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็รอมัน sideway ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเก็บข้างล่างเพิ่มหรือว่าเราจะขายหมดเลยก็ได้นะครับแล้วไปเก็บข้างล่างเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมรอเนี่ย คือผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่ากราฟมันจะเป็นยังไงนะครับ ที่ผมทำได้คือผมต้องรอเหมือนกันครับ รอให้มันปิดสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วขึ้นเดือนใหม่ นะครับ แล้วกราฟมันเนี่ยปิดโชว์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนั้นน่ะจะบอกได้แน่นอนนะครับ แต่ที่ผมเลือกเก็บ spot ตรงเนี้ย เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ ถ้ามันเลือกที่จะขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ตกรถเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมเล็กกันนะครับ คือ ต้องบอกเลยว่าภาพรวมเล็กเนี่ยผมมองว่า Bitcoin เนี่ยยังคงเป็นการ sideway อยู่ในบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ไอการเล่นกรอบสั้นๆเนี่ยนะครับ ผมจะคอยไปบอกในห้องซิกนะครับว่าตรงเนี้ยผมจะ short ตรงนี้ผมจะ long นะครับ อย่างเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้ long กันไปนะครับ ที่ประมาณ 19,100 นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาก็ประมาณพันกว่าจุดแล้วนะครับ ผมก็ให้ปิดทำกำไรไปแล้วแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ปิดหมดนะครับ แล้วก็ให้เหลือไว้บ้าง แต่ทีเนี้ยตอนเช้ามันมีการตกลงมาชนนะครับ SL ตรงต้นทุนเนาะ ก็ได้กำไรกันไปประมาณ 75%จากทั้งหมดที่ควรได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มใหม่เนาะ ส่วนวันนี้นะครับ ถ้าเป็น day trade หรือว่าเป็นเล่นสั้นๆนะครับ ก็จะไปบอกในห้องซิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วใครนะครับที่คิดว่าตัวเองไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ อยากจะมาเรียนรู้วิธีการตีเส้น Fibo อะไรก็ตามนะครับ ก็ติดต่อมาขอซื้อคลิปวิดีโอสอนได้นะครับ คอร์ส basic เนาะ แต่ใครคิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะครับ อยากจะพัฒนาต่อยอดก็มาซื้อคอร์ส Advanced ได้นะครับ เป็นการสอนวิเคราะห์ขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ indicator ที่คัดว่าดีที่สุดมาให้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า Bitcoin นะครับ น่าจะเล่น sideway นะครับ เพื่อที่จะรอเลือกทางนะครับ ก็ ใครที่ ซื้อ spot มาแถวนี้ที่ผมบอกเนี่ยนะครับ อาจจะลองพิจารณาทำกำไรดูนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราก็ได้มาประมาณ 2,000 กว่าจุดแล้วเนาะ ก็ถ้าซื้อไปเยอะนะครับ ก็น่าจะได้มาเยอะแล้วล่ะครับ ครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านจะเล่นแบบผมนะครับ คือคุณต้องทนแดงให้ได้นะครับ เพราะผมเนี่ยทนแดงค่อนข้างเก่งนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะบอกว่า Bitcoin น่าจะ sideway แหละครับ เพื่อเลือกทางเนาะ แล้วก็วันเสาร์นี้นะครับ จะมีการแจกสุ่มกล่องรางวัลนะครับ จากทาง OKX อีกเช่นเคยนะครับ ใครก็ตามนะครับที่สมัคร ID นะครับ ผ่านลิงก์ของผมเนาะ ก็จะได้มีสิทธิ์นะครับลุ้นรางวัลนะครับ จากทาง OKX นะครับ มูลค่า 2,000 บาทนะครับ เป็นพวกแก้วน้ำเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ที่บ้านเนาะ เดี๋ยวสุ่ม ID วันเสาร์นี้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับ โบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับ ทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.